ช่วง Mako Horror เกมสยองขวัญ เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Baby in the Yellow กันนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้เขียนว่าคืนแรก พี่สาวบอกว่าถึงเวลานอนแล้ว ส่วนเด็กมันก็พูดว่าคุณคิดอย่างนั้นเหรอ พี่คิดอย่างนั้นเหรอ นั้นเราไปเริ่มกันเลยครับทุกคน ลุยลุยลุยเห็นเขาบอกว่านี่เป็นเกมผีนะ ตอนแรกโหลดมาก็คิดว่าเป็นเกมแนว comedy สนุกสนุก แต่อ่านรีวิวแล้วเกมผี เขาบอกว่าน่ากลัวมาก มั้ง อืมเขาให้เราทำอะไรวะ ประตูนี้ก็ล็อกอีก อืม เด็กนั่งอยู่นี่ อืม ก็ไม่มีอะไร ก็มองเด็กทำอะไร มองเราทำไม อะไรนี่ อุ้มได้ด้วย เอ้ย อุ้มได้ด้วย มีแผลด้วยเหรอเด็ก นอนก็ดูน่ารัก อ้าว ค้าง กระตุกเฉย เนี่ยนอนก็ดูน่ารัก อ้าว ขอโทษนะนอน นอนอย่าก็ดูไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ก็แค่เกมผี มัน มัน มันก็แค่เกมเลี้ยงเด็กเลย มันไม่ มันไม่ใช่เกมผีหรอก ทำไมแล้วไงต่อ ทำไง อ่ะ ทำไงอ่ะ ห้องน้ำ แล้วไง อ้าว ทำไงอ่ะ นี่เด็ก นี่เด็กนี่ นี่ห้องครัว เอ๊ะ อ๋อ เพิ่งเห็น quest ด้านบนมันเขียนว่า เอาเด็ก ไอ้เอานมให้เด็กนะครับ จังหวะนี้ เอานมให้เด็ก นี่นี่นี่ อ่ะ เอาไป นอนกินตรงนี้แหละ ให้ยิ้ม เดี๋ยว ทำไมต้องยิ้มอย่างเงี้ย มัน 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 มันไม่น่ากลัวไปเหรอ โอเค แล้วไงต่อ เอ่อ เอาไปบนโต๊ะ โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมตรงไหนวะ อ๋อ ห้องน้ำ อ๋อ นี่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  ตรงนี้ วางลงแล้วนะ อ่ะ วางละ วางแล้วใช่ไหม เออ อย่ายิ้มแล้วมองอย่าง อย่างนั้นดิ มันน่ากลัวแปลก แล้วไงอ่ะ แพมเพิร์ส ในตู้ปะ อ๋อ แพมเพิร์สอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่นี่นี่ เอ้า เฮ้ย หาย หายไปไหน ฮะ หาย ไปไหนอะ หาย หายไปเลย อ๋อ นั่น ไปนั่งทำอะไรอยู่ อยู่ตรงนั้นจ้าเด็กน้อย อ๋ออ๋อกดผิด แล้วหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าอ้อมเดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนผ้าอ้อมให้อ่ะ เสร็จแล้วพาไป นอน นอน นอนตรงไหนอะโซฟา เหลือด้านบน มาลองเดินขึ้นไปก่อน มันกระตุกกับทุกคน มันจะกระตุกเป็นช่วงๆนะทุกคน ห้องนี้ล็อก เข้าไปไม่ได้ ห้องนี้ใช่ห้องนอนเปล่า ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ก็ล็อก ห้องเนี้ย เฮ้ย เปิดได้ทุกคน เปิดได้ เอ่อ เตียง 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 นี่ อ่ะ เปิดไป คุณนายนะจ๊ะ หนูน้อย หนูน้อยน่ารัก คุณนาย แล้วก็ปิดไฟ เขาบอกให้ปิดไฟนะทุกคน ปิดไฟ เรากลัวเขาหาย เรากลัวเขามากตอนเนี้ย อ่ะ ปิดไฟละ ปิดประตู ก็เนี่ย ปิดประตูแล้ว นี่มองเราโคตรหลอนเลย เนี่ย เปิดประตู ปิดประตูแล้วเนี่ย แล้วไงต่อ ก็ปิด ปิดประตูแล้ว ยิ้มแต่ยิ้มให้เรา ด้วยความน่ารัก หรือว่ายังไงวะ หรือว่าให้เราออกไปแล้วปิด ปิดประตู อย่างนี้ปะ โอเค ใช่ ต่อไป ดูทีวีบนโซฟา อืม ดูทีวีบนโซฟา เอ่อ คงไม่มีอะไรมา jump scare เราหรอกเนาะ โอเค นั่งดูไงอะ กดที่โซฟา อ๋อ โอเค ดูทีวี ไม่มีอะไร ปลอดภัยแน่นอน อืม อ้าว ยังไม่หมดอีกว่าคืนนี้ ต่อไปไปกล่อมเด็กเหรอ ใช่แหละไปกล่อมเด็ก แต่เสียงเด็กร้องอยู่ ได้ยินปะผมน่าจะเปิดเสียงเบาไป อ่ะ ได้ยินปะ เด็กร้องมากล่อมเด็กนอนลูบหัว อ้าว ไปไหนอ่ะ เอ๊ะ ไปไหน แอบอยู่ในตู้เหรอ ไปไหนอ่ะ เอ่อ ไปดู ไปดูด้านล่างก็ได้อะ เปิดไม่ได้เหมือนเดิมล็อก นี่ก็ล็อก อ้าว มานั่งอะไรอยู่ตรงนี้จ้าหนูน้อย ไป ไปนอนกัน ไปนอนกันดู เฮ้ย ไอเด็กบ้า ไอเด็กบ้านี่เดี๋ยวเหวี่ยง เหวี่ยงให้ตายเลย นี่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  นี่นี่ โยนลงด้วยอ่ะ ไป ไปกัน ไปนอน ไป ไปนอนไป โอเค จากนั้นเราก็ปิดไฟเหมือนเดิม ใช่ไหมอ๋อ ค้าง ปิดไฟ ปิดประตู แล้วก็ไปดูทีวีบนโซฟาเหมือนเดิมนะครับทุกคน อ่ะ คงไม่มี jump scare อีกแล้วมั้ง โอเค เรียบร้อย น่าจะจบแล้วมั้ง อืม ดูทีวีเหมือนนอนหลับเลย อ้าว โหลด โหลด ตึ๊ดตึ๊ดอะไรนี่ ตึ๊ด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 โหลด โหลด คืนคืนนี้ คืนที่สองบอกเด็กบอก เด็กหัวเราะแล้วก็ดูดู มันไม่สนุกเหรอ และพี่สาวก็บอกว่า ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าทำแบบนั้น ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าทำแบบนั้นนะ อ่ะแล้วไง Get bottle from fridge เอาอ๋อเด็ก เอ๊ะ มาทำไมมานั่งตรงเนี้ย ไปเอานมในตู้เย็น มาให้เด็กน้อยกิน มาหยิบนมปึ๊บ อ้าว เฮ้ย ไฟดับ เขาบอกให้เปิดไฟนะ เออ ไฟดับก็ต้องเปิดไฟ มันค้างๆปิงๆแหลกๆแปลกๆ โอเค เปิดไฟ อืม แล้วไงต่อ เดินออกไปเนาะ เด็ก อ้าว มานั่งนี่แล้วเหรอ โอเค อ่ะ แล้วว่าแต่กุญแจ อะไรวะ นี่มันยังมองตามเราดีนะที่ไม่หันหัวแบบว่า หันหัวกลับมาแบบฟืบคอหักอะ ดีที่ไม่หันหัวกลับด้านมา โอเค มาเปลี่ยนเหมือนเดิม คงไม่มีอะไรหรอก นั่งสินั่ง เออ หยิบแพมเพิร์สมาเปลี่ยน อ้าว อ้าว เฮ้ย แพมเพิร์ส เดี๋ยว นั่งอยู่ตรงนี้นะ ไปดูแพมเพิร์สก่อน โอเค แพมเพิร์สไปไหนแล้ว ห้องนี้เหรอ อ้าว แพมเพิร์ส กางเกงในผู้ใหญ่มากกว่า ช่างมันเถอะ แพมเพิร์ส ไปไปไป รีบๆใส่ รีบๆไปนอนซะเจ้าเด็กนี่ เอ๊ะแล้วกุญแจอะไรวะ ช่างมันเถอะ เอามาเปลี่ยนกุญแจ เปลี่ยนให้ละอ่ะ โอเค เปลี่ยนแล้ว ไปะ โอ๊ย โทษที อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เอ๊ะ ไปได้ไง Take baby to bed พาเด็กน้อยไปนอน นี่ อย่ายิ้มอย่างนั้นดิ มันน่ากลัวนะ อ้าว ขอโทษนะจ๊ะ น้องสาว ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ น่าจะผู้ชายมั้ง หน้าตาแบบว่า โคตรหาเรื่อง อะ นั่นก็น่ากลัว อ้าว เปิดประตู เอาน้องไปนอนเหมือนเดิมอะ โอเค แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ ไม่ jump scare ใช่ไหม ปิดประตูอือตู ไม่ jump scare เนาะค่อยๆเดิน เดี๋ยว jump scare โอเค เอ๊ะกุญแจ กุญแจอะไรช่างมันเถอะ โอเค นั่งดูทีวีเหมือนเดิม อืม หลับกาหลับคาทีวีเป็นไงล่ะครับ จังหวะนี้ แล้วไงต่อ รอคืนต่อไปอีกรอบ ไหนอะแล้วไง อ๋อ พี่เลี้ยงบอกว่าฝันดีนะจ๊ะ ขอให้ฝันดี คุณนายขอให้ฝันดี ฉันจะให้คุณดูว่าฝันของฉันเป็นยังไง โอ้เด็ก เด็กพูดได้แล้วเหรอตัวเล็กแค่นั้น โอเคป่ะ เริ่ม นี่ที่เดิม เวลาเดิม เบบีอยู่ไหนอะ ดูทีวี อ้าว อ้าว กดไม่ได้ เอ๊ะ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปกล่อมเด็กปะ เด็กร้องไห้อะ ไปโอเด็ก โอเคปะปะ ห้องเดิมห้องนี้ ไม่มี jump scare ใช่ไหม ไม่กล้าเข้า ร้องไห้หน้าท่าร้องไห้เหรอนั่นอะ โอเค หยุดร้องไห้ได้แล้ว ปิดไฟ แล้วก็นอน อุ้มไม่ได้เหรอ อุ้ม ปิดไฟ อึ๊บ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้กระตุกเฉยๆใช่ไหม ปิดประตูนะ โอเค เราไปอะไรวะ โทสตี้ โทสตี้ ชีสโทสตี้ อะไรไม่รู้ โอเคปะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะ อะไรนี่ เอ่อ อะไรวะ Feed the baby you monster ให้อาหาร เอาเด็ก ให้อาหารเด็กเหรอ ใช่แหละ เดินเข้ามา อ้าว เฮ้ย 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 เปิด อย่า มี jump scare อะไร เอ๊ะ jump scare อะไรหรือเปล่า อ้าว หน้าห้อง ทำไมเด็กไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ งง อ่าอ่ารีบกินอ่ะ กลัวแล้ว กินไปซะ ทำไมทำไมกินเสร็จแล้วต้อง เปลี่ยนผ้าอ้อมตลอดเลยอ่ะ เอ๊ะ ยิ้มหน้าสลอนอีกแล้ว โอเค โอเค ก็ได้ ก็ได้ อ่ะ เปลี่ยนผ้าอ้อม ก็เปลี่ยนผ้าอ้อม อ่ะ วาง อืม ผมไม่ jump scare ใช่ไหม ไปเอาไอ้นั่น เอ๊ะ อืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เอ่อ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้โห หมุนคอซะโห ก็แค่สีแดง หายใจเข้าลึกๆเออมันคืออะไรวะ เอา เทลแมนอะไรวะ อะไรวะ อันนี้เหรอ อ๋อ ถูกอัน นั่นไง เอาไป exercise เอาไปเด็ก ให้เด็กออกกำลังกายเหรอ เอาไปปราบเด็กเหรอ ของเวทเวทมนต์อาคมอะไรเนี่ย อ่ะ ปิ้ว อ้าวโห ไปอย่างนี้เลยเหรอ ยังไม่ตายไม่นอน เมื่อกี้นอนนอนอยู่ในเงาแล้วมันดูน่ากลัว โอ้โห โอ้โห ติด ติด นี่นี่ นี่นี่ ตายไปซะ เด็กผี ไงต่อ เอาไปนอน เฮ้ย เฮ้ย เออเราต้องเดินตามไปใช่ไหม โอเค มาแล้ว มาแล้ว เอ๊ะ ฟิว ซูเปอร์แมนไปเร็ว บินไปเร็ว อ๋อ ฟิว Good night จบเกมแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ เอ๊ะ โหลด The Baby in Yellow จบแล้วเหรอ ฮึ ไงต่อ อ้าว จบแล้ว ก็จบแบบงงๆแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ก็ได้นะครับทุกคน วันนี้ไม่มี stream เด้อ ไปละ เดี๋ยวเปิดให้ดู บ๊ายบาย กดไลค์ กดไลค์กันเยอะๆนะ